ไม่ชอบการเรียนเลยครับชอบเล่นกีฬาทำยังไงให้พ่อแม่เข้าใจดีครับ
หลายๆครอบครัวพ่อแม่มักจะเห็นเราเป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเขามักจะคิดว่าทำแบบเหมือนเป็นนักกีฬาอาชีพโด่งดังอะไรหาเงินขนาดนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่อยากให้เราทิ้งการเรียน
อืมๆ อืม
อยากเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนแต่ว่าพ่อแม่ไม่ให้กลับเย็นเลยอะ
อืม อืม
ก็คือเลิกเรียนปุ๊บพ่อแม่มารับกลับบ้านแต่ถ้าเกิดพ่อแม่อนุญาตให้เล่นกีฬาได้แต่ว่าการเรียนต้องไม่ตกแรกๆอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ครับอาจจะเหนื่อยหน่อยควบคู่กันไปให้เขาเห็นว่า
อืม อันนี้เป็นปัญหาสำหรับวัยนักเรียนนักศึกษาเนาะที่อาจจะไม่ได้ชอบการเรียนมากนักเนาะแต่ว่าชอบกีฬามากกว่าวิชาพละอะไรพวกนี้เนาะปัญหาคือไม่ชอบการเรียนเลยครับชอบเล่นกีฬาทำยังไงให้พ่อแม่เข้าใจดีครับ
แบ่งออกเป็น2ประเด็นนะครับประเด็นที่1เลยคือห้ามทำเลย นะครับอย่างเช่นเราอยากเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนแต่ว่าพ่อแม่ไม่ให้กลับเย็นเลยอะ
อืมห้ามเลย อืม อืม
ก็คือเลิกเรียนปุ๊บพ่อแม่มารับกลับบ้านก็คืออยู่ซ้อมกับเพื่อนไม่ได้กับอย่างที่2คือพ่อแม่ให้เรียนไปด้วยแล้วก็อนุญาตให้ทำกิจกรรมด้วย
อืม อืม
นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยอาจจะต้องคุยกับพ่อแม่ตรงๆหรือว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจจริงๆอาจจะให้คุณครูที่ดูแลในเรื่องกีฬาของเราอะเป็นคนคุยกับพ่อแม่แล้วก็อาจจะมีการทำข้อตกลงกันอย่างเช่นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราสามารถเรียนได้โดยที่การเรียนไม่ตกอาจจะขอคุณพ่อคุณแม่ว่าขอเล่นกีฬาก่อนกลับบ้านได้ไหม
อืม อืม
อยากเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดในกรณีที่2ก็คือพ่อแม่อนุญาตให้เล่นกีฬาได้แต่ว่าการเรียนต้องไม่ตกอันเนี้ยเราก็ พิสูจน์ให้เขาเห็นครับว่าเราสามารถเล่นกีฬาไปด้วยควบคู่กับการเรียนไปด้วย ได้โดยที่ไม่เสียอย่างใดอย่างหนึ่งไป
การที่เราพยายามแบบอธิบายพ่อแม่อะครับ
อืม
มันพอเป็นไปได้ไหมที่เรา สามารถบอกพ่อแม่หรือว่ายกตัวอย่างได้ว่าเฮ้ยกีฬาเนี่ยมันก็หลายๆคนที่ ทำให้ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเราสามารถแบบเอาข้อมูลตรงเนี้ยมาบอกพ่อแม่แล้วเราอยากจะพิสูจน์ตัวเองอะไรเงี้ยพอจะเป็นตัวช่วยได้ไหมครับ
แล้วแต่บางครอบครัวนะครับถ้าบางครอบครัวเขาเข้าใจเขาก็จะเข้าใจแต่อย่างหลายๆครอบครัวพ่อแม่มักจะเห็นเราเป็นเด็กตัวเล็กตัวน้อยอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเขามักจะคิดว่า
อืม อืม อืมๆ
ทำแบบเหมือนเป็นนักกีฬาอาชีพโด่งดังอะไรหาเงินขนาดนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่อยากให้เราทิ้งการเรียน
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นแรกๆอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ครับก็คือ อาจจะเหนื่อยหน่อยควบคู่กันไปให้เขาเห็นว่าเราสามารถทำได้ดีทั้งสองอย่างควบคู่กันนะ
อืม อืม
แล้วพอวันหนึ่งเอาดีทางด้านกีฬาได้ไม่ว่าจะเป็นการไปแข่งระดับชุมชนแข่งระดับอำเภอนั่นนู่นนี่จนมีผลงานมาให้เขาอันเนี้ยเขาจะเริ่มเชื่อถือเราในระดับหนึ่งแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เป็นใบเบิกทางได้ดี
ก็ถ้าเสริมอย่างหนึ่งอะอันดับแรกเลยอะก่อนที่เราจะคิดในแง่ไม่ดีเนาะ
อืม
เราอาจจะต้องเข้าใจ พ่อแม่ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีความหวังดีกับเราแหละ
ครับ
ผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆคนเนาะคง มีเหตุผลในการที่จะเลือกอะไรให้ลูกในสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงเนี้ยมันจะเป็นการหาทางออกร่วมกันแบบที่คุณเลียวบอกเนาะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับทางคุณครูผู้ปกครองแล้วก็เป็นการกำหนดขอบเขตแบ่งเวลาให้ชัดเจนว่าไม่ได้กระทบอะไรแล้วก็ให้พ่อแม่ใช้เวลาในการซึมซับไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยเราไปทางนี้เนี่ยในทางกีฬาเนี่ยเฮ้ยมันก็อาจจะมีคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าเราจริงจังนะจนสุดท้ายเราพิสูจน์ตัวเองได้ก็ให้เวลาพ่อแม่ด้วยเนาะแล้วก็ใช้เวลากับตัวเองด้วยจริงๆมันไม่ใช่เพียงแค่การให้เวลาพ่อแม่ด้วยซ้ำบางทีมันเป็นการให้เวลากับตัวเองด้วยว่าเฮ้ยเราจริงจังกับทางนี้จริงๆไหม
อืม อืม
เนาะมันเป็นการทำไปควบคู่กันแล้วมันก็อาจจะดีกับทั้งสองฝั่งด้วยที่เฮ้ยเราก็จะได้เรียนรู้ตัวเองด้วยเราก็ให้พ่อแม่เราคิดตามไปด้วยว่าเฮ้ยเออลูกเราจริงจังนะแล้วก็มีผลงานจริงๆนะครับ
เผื่อวันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้สึกว่ากีฬาไม่ตอบโจทย์เราแล้วอย่างน้อยเราก็ยังมีพื้นฐานเรื่องการเรียนที่เราคงมาอยู่ตลอด
อืม ใช่ ก็ให้ตีเป็นว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นความหวังดีของพ่อแม่เพียงแค่ว่าเราจะ balance ความสัมพันธ์ของพ่อแม่แล้วก็ความชอบของเรายังไง